เมื่อเราใช้เอ็นช่วยตัดตัวกาว2หน้าที่ติดอยู่คิ้วประตูออกแล้วนะครับ เราจะเจอว่าตัวกาว2หน้าเนี่ยก็จะติดอยู่กับตัวประตูรถยนต์ของเราแล้วก็ที่คิ้วด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์นี่แหละครับ ซึ่งหาได้ทั่วไปเลย สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของ 3M WD40 หรือของแบรนด์อื่นนะครับ ที่เป็นสเปรย์หล่อลื่นทั่วไปนะครับ เราสามารถฉีดเข้าไปที่ตัวกาว2หน้าหรือคราบกาวที่ติดอยู่ที่รถแล้วก็ตัวคิ้วได้เลย ให้ทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ตัวสเปรย์หล่อลื่นที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยจะซึมเข้าไปในส่วนของเทป กาว2หน้านะครับ หรือว่าเป็นลักษณะพวกยางพวกนี้ตัวน้ำยาหล่อลื่นเนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าไปได้ทำให้เราสามารถแกะตัวเทปกาว2หน้าออกจากตัวคิ้วได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าส่วนไหนไม่ออกก็หาเป็นคัตเตอร์อะไรเนี่ยมาขูดก็สามารถเอาออกได้ แต่ส่วนที่ติดกับรถเนี่ยต้องบอกว่าจะเอาออกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะติดแน่น ตัวนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องฉีดสเปรย์หลายรอบหน่อยแล้วค่อยๆเอาผ้าเช็ดค่อยๆขูดก็สามารถที่จะเอาออกได้ครับ เทปกาว2หน้าที่ใช้ก็จะเป็นตัวของ 3M รุ่นสีแดงตัวนี้เป็นรุ่น Extreme นะครับ จะมีแรงยึดเกาะสูงมากนะครับ สามารถติดเข้าไปที่ตัวคิ้วของเราได้นะ แนะนำให้ทำความสะอาดตัวน้ำยาหล่อลื่นต่างๆเนี่ยออกให้หมด แล้วก็ติดตัวเทปกาว2หน้าเข้าไปที่ตัวคิ้วของเรา แล้วเราสามารถที่จะเอาไปติดที่ตำแหน่งของตัวประตูนะครับ ที่เราต้องการติดได้เลยนะ กดให้แน่นเท่านี้เองก็สามารถติดตั้งตัวคิ้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ